ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอขุนยวม ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand และ on site งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลขุนยวม ได้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร เครื่องดื่มสร้างอาชีพ การทำชาไข่มุก สิบ ชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดอำเภอขุนยวม ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ในงานกาดมั่วครัวฮอม โดยกิจกรรมวาดภาพระบายสี เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้องสมุดอำเภอขุนยวม ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ในงานพิธีเปิดป้าย ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเทศบาลตำบลขุนยวม ณ ลานเทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน การหมุนเวียนสื่อสำหรับบ้านหนังสือชุมชน งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเข้าร่วมพิธีทางศาสนา มหามงคลเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านหัวเงา ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน